الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายัตเตาฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ ชีวิตของเราที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้มาเนี่ย ถ้าเรานั่งคิดและพิจารณา อย่างน้อยเลยท่านพี่น้องครับท่านลองเอามือของท่านเนี่ยขึ้นมา แล้วท่านลองขยับทีละนิ้วทีละนิ้วเนี่ยท่านพี่น้องณวันนี้เวลานี้เนี่ยนิ้วของเรายังขยับได้เรายังยกได้อัลฮัมดุลิลละห์แล้วนี่คือความโปรดปราน ท่านพี่น้องลองมองคนอื่น นั่งหน้าบ้านนั่งตรงระเบียงนั่งอยู่ชายเล หรือท่านพี่น้องจะนั่งอยู่บนดอย ท่านพี่น้องลองมองนกที่มันบิน ลองมองปลาที่เราเลี้ยงอยู่ในตู้ก็ได้ หรือแม้กระทั่งลองมองมดสักตัวหนึ่งที่มันเดินมันคลานอยู่ต่อหน้าเราเนี่ย เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้สร้างมาเนี่ย ถ้าเป็นมวลสัตว์ทั้งหลายก็คือมัคโลกเหมือนเราแหละ มันมีการกล่าวขอบคุณมีการกล่าวตัสบีฮ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า เราเนี่ยท่านพี่น้องครับตอนที่เราเป็นหนุ่ม ตอนที่เราเป็นเด็กตอนที่เราเป็นเยาวชนเนี่ย ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวเนี่ยท่านพี่น้องครับว่ายน้ำเราอาจจะท้ากันแข่งข้ามแม่น้ำ บางท่านอาจจะบอกว่าใครจะไปทะเลไกลกว่ากันหรือบางทีนั่งเรือล่องไปแล้วแล้วก็ใครจะว่ายเข้าฝั่งเร็วกว่ากันเนี่ย มันเป็นการท้าทายที่บอกว่าแสดงความเป็นหนุ่มแน่นของเรา เรา สนุก เรารู้สึกว่าเราเนี่ยยังเป็นหนุ่ม แต่วันเวลามันล่วงผ่านไปเนี่ยท่านพี่น้องครับ มันไม่สามารถที่หวนกลับไปได้ ถ้ายิ่งเรามีรูปเก่าๆรูปของความเป็นหนุ่มของเราเนี่ยท่านพี่น้อง เราจะเห็นว่า ตอนนี้นะเราจะได้ยินคนผู้ใหญ่ท่านพี่น้องครับจะเล่าให้ฟังว่า กีนะแชร์นะ โต๊ะนะตอนหนุ่มๆนะตอนสาวๆนะเป็นคนที่สามารถที่จะยกนั่นได้แบกนั่นได้ทำนั่นได้ มันเป็นคำพูดถ้าเราคิดต่อว่า เรายังเป็นหนุ่มอยู่เรายังอายุ15 20อยู่เวลาได้ฟังคนที่อาวุโสเขาเล่าให้ฟังท่านพี่น้องท่านต้องหวนกลับคิดเลยว่า แล้วตอนนี้เนี่ยเรายังเป็นหนุ่มสาวเราทำอะไรบ้าง คำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเตือนให้กับชายคนหนึ่งเนี่ยท่านพี่น้องครับซึ่งหะดีษต้นนี้รายงานมาจากท่านไมมูนเนี่ย แล้วก็ท่านนบีได้กล่าวว่าอิกตานัมคอมซันกอบละคอมเซน จงฉวยโอกาส จงแสวงหาโอกาส ก่อนที่5ประการเนี่ยก่อนที่5ประการนั้นจะมาถึง ท่านพี่น้องหะดีษต้นนี้เราได้ยินได้ฟังอาจวิทยากรท่านอื่นก็เคยนำเสนอแล้ว แต่ในหะดีษต้นเดียวกันเนี่ยการนำเสนอก็อาจจะต่างกัน ดังนั้นวันนี้เนี่ยในหะดีษต้นนี้นะท่านพี่น้องครับ หะดีษต้นนี้ผมได้ไปนำมาจากเรื่องหนึ่งของในหนังสือก็คือว่าการเตรียมตัวก่อนที่เรานั้นจะตาย มันก็จะล้อกันในหะดีษที่กล่าวทั้งหมดก็คือว่า ความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเราเนี่ยท่านพี่น้องครับก่อนความแก่มันจะมา ดังนั้นเมื่อกี้ที่ผมบอกท่านพี่น้องว่าเรายกมือแล้วเรายังขยับได้ เราสามารถยังแบกน้ำได้เรายังสามารถบางคนอาจจะแบกปูนทั้งถุงก็ได้บางท่านอาจจะทำงานอะไรที่หนักๆก็ได้ เพราะเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ เราไม่เคยที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แต่เรายังสนุกเพลิดเพลินกับการที่จะออกกำลังกายแสดงความแข็งแกร่ง แต่เวลาความแก่มาถึงนะท่านพี่น้องครับ ตอนเป็นหนุ่มๆนะเขาให้ละหมาดให้มากให้ทำอามัลอิบาดะห์ให้มากให้ยืนละหมาดสุนัตให้มากเราไม่ยืน แต่เวลาเราอายุมากขึ้นเราไม่ได้ไปทำงานเราก็อยากจะละหมาดท่านพี่น้องถามว่ายืนละหมาดสักสองรอกาตแต่ไปละหมาดต่อเราเนี่ย ไปเจอมัสยิดที่เขาอ่านคืนละยุสท่านพี่น้อง เขาอ่านรอกาตละหนึ่งหน้าเนี่ย เวลายืนไปยืนมาขาหัวเข่ามันสาวว่าสั่น ขามันสาวว่าจะยืนไม่ตรงเพราะอะไรอ่ะ เรา ตอนหนุ่มๆไม่ทำไงเวลาตอนที่เราอายุมากเราสาวว่ามีความอิ่มเอิบในเรื่องของศาสนา ในสมัยก่อนไม่ได้มีทีวีแบบนี้ให้เราได้ยินได้ฟัง กว่าจะฟังเรื่องศาสนาทีต้องนั่งเรือพายเรือไป ต้องนั่งรถไปกว่าจะไปถึงอีกกำปงหนึ่ง ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปกว่าจะได้ไปฟัง แต่ณวันนี้ท่านพี่น้องท่านอยู่ที่บ้านท่านก็ได้ฟังแล้วถ้าหากว่าคนหนุ่มสาวยังฟังอย่างนี้อยู่เนี่ยแล้วท่านพี่น้องยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยยังไม่ทำให้ความหนุ่มสาวเนี่ยมันอิ่มเอิบด้วยกับการทำอามัลอิบาดะห์นะท่านพี่น้องครับ เวลาแก่ท่านไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาบอกเลยนะว่า ทำไมตอนหนุ่มๆสาวๆฉันไม่ทำอามัลอิบาดะห์ มันหมดเวลาแล้วเพราะเขามีคนมาบอกท่านถึงบ้านแล้ว ดังนั้นท่านพี่น้องรณรงค์และเชิญชวนนะคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่เป็นอาวุโสเป็นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ถ้ามีลูกมีหลานนะท่านพี่น้องครับรักทุกคนผมก็รักลูกผมท่านพี่น้องรักลูกท่านรักหลานท่านเนี่ยอย่าปล่อยให้เขาขาดละหมาด เชิญชวนรณรงค์เหมือนบังคับเขานะท่านพี่น้องเวลาได้ยินเสียงอาซานเขาไม่ไปละหมาดที่มัสยิดก็ต้องให้ละหมาดที่บ้าน ไม่ใช่เสียงอาซานดังขึ้นก็ต่างคนต่างนั่งคุยสุเหร่าเขาจะอาซานละหมาดมักริบก็นั่งคุยจับกลุ่มกันเย็นๆตามหัวสะพานตาม อะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านพี่น้องมันเป็นภาพที่เด็กมันก็จะเห็นภาพและติด ท่านพี่น้องอาจจะบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นผู้ใหญ่ทำอะไรไว้เด็กก็จะทำตามเนี่ยมันก็จริง เราจะเห็นว่าเย็นๆนะท่านพี่น้องก็เปลี่ยนแปลงได้แล้ว เย็นๆจะมานั่งคุยกันก็โอเคถ้าญาติพี่น้องมานั่งคุยกันมาจับกลุ่มคุยกันก็ทำดุลิลละ แต่เวลาได้ยินเสียงอาจารย์หรือก่อนจะเสียงอาจารย์คนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่อาจจะพูดบอกได้ก็คือว่าเดี๋ยวถึงเวลาละหมาดแล้วผู้ชายไปอาบน้ำแต่งตัวไปมัสยิดไปบะแล้วไปมุศอลลาไปบะลาซอก็ไป ถ้ามันไม่ไกลมันไม่เกิดอันตรายนะท่านพี่น้องนะก็ต้องดูสภาพของแต่ละกำปงของแต่ละท้องถิ่นด้วย แต่คนที่เป็นผู้หญิงก็ไปละหมาดกัน ไม่ใช่ขึ้นบ้านมาไปเปิดทีวีดูต่อแต่ไม่ได้ดูรายการทีวีมุสลิมนะท่านพี่น้องนะไปนั่งดูละครกัน มันก็เป็นอะไรที่บ่งบอกว่า ถึงแม้ว่าท่านจะละหมาดไม่ได้นะความคิดผมและข้อเสนอแนะของผมนะถึงแม้ว่าสุภาพสตรีมุสลิมจะละหมาดไม่ได้ คนอื่นเขาละหมาดท่านก็ไม่ควรเปิดทีวี ท่านควรจะปิดก่อนแล้วท่านพี่น้องก็คือทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของศาสนาก่อน อันนี้ข้อหนึ่งข้อที่สองก็คือวะซีฮะ วะซีฮะตะกะกอบละซะกอมิกะ การที่ท่านมีสุขภาพที่ดีแล้วก็สมบูรณ์นะท่านพี่น้องครับ ท่านจงฉวยโอกาสมันก่อนที่โรคภัยไข้หาโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันจะมาหาท่าน ท่านพี่น้องเห็นไหมล่ะ เวลาเราไม่เป็นอะไรเนี่ยเราจะเฉยๆอัลลอฮ์ยังไม่กล่าวเลย อัลฮัมดุลิลลาห์ยังไม่มีออกจากปากเราเลย เขาจึงรณรงค์เนี่ยท่านพี่น้องถ้าไปดูในหะดีษที่บอกว่าเป็นสิทธิหน้าที่พึงปฏิบัติระหว่างมุสลิมกับมุสลิมก็คือถ้ามีคนป่วยเนี่ย สุนนะห์ให้เราไปเยี่ยม ถามว่าทำไมนบีจึงมี แง่คิดในการรณรงค์ให้เราเนี่ยเป็นคนที่ยังไม่ป่วยไปเยี่ยมคนป่วยเวลาเราไปเห็นคนป่วยท่านพี่น้องเราก็หนึ่งขอดุอาสองเราก็จะเห็นสภาพของคนที่ป่วยเนี่ยเขาเป็นอย่างไรเราก็จะกลับมาทบทวนตัวเราว่าถ้าเราป่วยแบบเขาเนี่ยเราจะละหมาดได้ไหม เราจะบวชได้ไหม ถ้าวันนั้นมาถึงเราเนี่ยท่านพี่น้องครับแล้วเราจะทำอย่างไร ก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้เรานั้นมีสุขภาพที่สมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงเพื่อทำอามัลอิบาดะห์ ประการที่สามเนี่ยวะฟารอก็กะกอบลาซากอลิกะ เราเนี่ยท่านพี่น้องครับเวลา เรามีเวลา ว่าง ความว่างของเราฟารอกเนี่ย เรามักจะปล่อยปละละเลยเราเหมือนกับใช้ในเวลาที่ไม่เป็น ประโยชน์ใช้เวลาให้หมดไปกับสิ่งที่ไร้สาระ แต่เวลาถ้าเรายุ่งเนี่ยท่านพี่น้องอยากจะละหมาด อยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่แล้วเขาเรียกว่าคนเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดสรรเวลากับให้กับตัวเองได้ มันจึงทำให้ในสมองเราในตัวเราในแต่ละวันนะมันวุ่นวายไปหมดเลย จึงทำให้เกิดการสับสนแล้วก็กับการดำเนินชีวิตเนี่ย มันจึงทำได้ยาก และประการที่สี่ก็คือว่าไงนะก็บลาฟกริกะ การที่ท่านมี ทรัพย์สมบัติ การที่ท่านมีความร่ำรวยนะท่านพี่น้องครับ ก่อนที่ความจนมันจะมาถึง ดังนั้นวันนี้เนี่ยท่านพี่น้องท่านอาจจะบอกว่าท่านบอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เนี่ย คนเนี่ยนะท่านพี่น้องครับให้จนยังไงเนี่ยเขามีเงินวันละแค่100 บาทเนี่ยเขาอยากจะทำงานเพื่อศาสนาเขาจะอยากจะเสียสละเพื่อหนทางในศาสนาเนี่ยเขาหยอดกระปุกไว้5 บาท หรือเขาเก็บของเขาไว้ใต้หมอน10 บาท แล้วเสร็จแล้วทุกวันทุกวันเวลาถึงเดือนมีใครไปมาหรือมีนักเรียนจะไปเรียนต่อเมืองนอกคนจะไปทำฮัจญ์ท่านพี่น้องครับเวลาสลามเวลาลากันหรือแม้กระทั่งว่าเราไปเยี่ยมเขาเราก็บอกว่าอ่ะ ซอดอกอเงิน ฮะดียอเงินหรือฝากเอาเงินของฉันเนี่ยไปใช้ที่นครมักกะด้วย อัลฮัมดุลิลละห์และท่านพี่น้องได้ยินคำแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมจะไปฮัจญ์แล้วท่านพี่น้องจะให้ตังค์ผมนะ แต่ผมบอกท่านพี่น้องว่า คนเนี่ยเวลาเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ไปทำฮัจญ์ เขามีความรู้สึกที่เป็นอาจจะบอกว่าไม่ได้มีสุนนะไม่ได้มีแบบอย่างหรอกแต่เขาคิดของเขาแบบง่ายๆว่า ฉันเนี่ยไม่มีโอกาสจะไปทำฮัจญ์แล้วฉันรู้ตัวฉันเองเพราะเงินเป็นแสนเนี่ยฉันหาไม่ได้ แต่ฝากเงินของฉันสัก100 บาท ไปใช้ที่นครมักกะฮ์กับมะดีนะห์ให้ฉันด้วยนะ ท่านพี่น้องดู คนที่เขามุ่งมั่นอยู่กับศาสนาเนี่ยตัวเขาไม่ได้ไปแต่ขอให้ได้เงินของเขาเนี่ยไปใช้เพียงแต่เรานำไปใช้ไปซื้อเขาเรียกตามีสคือเหมือนเป็นโรตีโอ่งเนี่ยหรือไปซื้อชาสักแก้วไปซื้อน้ำสักขวดแล้วก็ดื่มในขณะเราแต่งชุดอิหรอมนะท่านพี่น้อง อัลฮัมดุลิลละห์เลยเขาบอกเขาดีใจมาก แต่ส่วนมากเวลาเราได้เงินมาเราก็จะเก็บแล้วเราก็นับว่าใครให้ตังค์บ้างแล้วเราก็ไปซื้อของนะกลับมา ก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเขามีแก่จิตเราก็มีแก่ใจก็สามารถที่จะทำได้ แต่อย่าให้คนที่มีเงินมีทรัพย์สมบัติมากมายมีที่เป็นสิบสิบไร่มีที่เป็นร้อยร้อยไร่แล้วก็บอกว่าฉันยังจนอยู่จนอยู่ท่านพี่น้อง ดูอาเนี่ย บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าขอโดยไม่รู้ตัว เวลาบางคนเขาชมเราบอกว่าโอ้ยมีที่ตั้งเยอะตั้งแยะรวยทีอัลฮัมดุลิลละห์ เวลาบางคนเขาบอกคนเนี้ยจนอัลฮัมดุลิลละห์ท่านพี่น้องอย่าไปสะทกสะท้านใครจะว่าจนใครจะว่ารวยอัลฮัมดุลิลละห์อย่างเดียว ชีวิตของเราเราโตกันมาบางท่านอายุ40 50บางคน60แต่คน60ขึ้นไปเนี่ย สมัยก่อนท่านพี่น้องบางคนเนี่ยเป็นนาย เป็นคนที่อะไรครับดูแล แล้วก็เราเนี่ยเหมือนกับเป็นคนรับใช้ แต่เสร็จแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเป็นผู้ให้อัลลอฮฺกำหนดเราเนี่ยท่านพี่น้องกลับกลายมาเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติโดยไม่รู้ตัว แต่อีกคนหนึ่งกลายเป็นคนที่เคยเป็นนายเรากลับเป็นคนที่ใช้เงินแบบไม่รู้จักคุณค่าของมันหมดไปโดยปริยายกลายเป็นคนจนก็ได้ เพราะเพียงคำพูดที่ไปถูกว่าคนคนนี้มันจะรวยได้ไง ให้ทำงานจนตายมันก็ไม่รวยหรอกแต่เราน่ะลืมไปว่าทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ให้มาน่ะคือบทบาทสมมุติ ดังนั้นเราจะจนท่านพี่น้องครับขอดุอาขอให้เรามีริสกีที่ฮาลาลและมีบารอกัต คนรวยเนี่ยโดยมากจะไม่ค่อยขอดุอา กับการที่จะให้ริสกีที่มีอยู่นั้นน่ะทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นั้นน่ะเป็นทรัพย์สมบัติที่มีบารอกัต ฉะนั้นทรัพย์สมบัติเมื่อมันไม่มีบารอกัตมันหมดไปท่านพี่น้องบารอกัตเปรียบเสมือนง่ายๆว่า ท่านเอาหินมาก้อนหนึ่งนะ แล้วท่านไปวางไว้เนี่ยวันนี้คืนนี้ฝนตกพรุ่งนี้แดดออกเนี่ยให้วางไว้10 วันมันก็ยังเป็นก้อนหินขนาดนั้น นั่นแหละเขาเรียกมีบารอกัต เล็กแต่มันอยู่ของมันอย่างคงทน แต่ท่านพี่น้องถ้าหากว่าท่านพี่น้องมีเงินมีทรัพย์สมบัติมากมายแล้วท่านพี่น้องลงไปดูก้อนน้ำแข็งที่เขาสลักอย่างสวยงามเวลาโรงแรมระดับ5 ดาวเขาจัดงานใหญ่ๆโตๆกันนะ ถ้าคนที่มีทรัพย์สมบัติก็คือไม่รู้จะทำอะไรก็ไปเอาน้ำแข็งมาทำเป็นรูปอย่างสวยงาม ท่านเอาวางไว้ในคืนงานวันนั้นน่ะจะจัดโรงแรม5 ดาวโรงแรมใดก็ตามเดี๋ยวคืนนั้นเดี๋ยวมันก็ละลายหมด ถ้ายิ่งเอาน้ำแข็งสักก้อนหนึ่งถ้าเราซื้อน้ำแข็งสักมือหนึ่งแล้วก้อนหนึ่งก็ได้แล้วท่านพี่น้องลองวางไว้กลางแดดที่ไม่ใส่กระติกนะไม่ใส่ถังนะไม่ต้องกลางแดดเราวางไว้สัก 2-3 ชั่วโมงน้ำแข็งก้อนขนาดนี้ ไม่เกิน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงมันก็ละลายหมดแต่ก้อนหินนะวางไว้10 วันแดดออกฝนตกมันก็ไม่ไปไหนนี่คือการเปรียบว่า เงินที่มีบารอกัตกับเงินที่ไม่มีบารอกัต ถ้าเราจะมองตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าคนที่ทำงานศาสนาคนที่เป็นครูสอนอัลกุรอานท่านพี่น้อง เงินเดือนเดือนละกี่บาท อัลลอฮฺมุสตานนะท่านพี่น้องขออัลลอฮฺทรงตอบแทนคุณงามความดีกับครูบาอาจารย์และครอบครัวของครูที่สอนอัลกุรอานด้วย ครูอัลกุรอานครูสอนอัลกุรอานผมไปสัมผัสมาทั้งภาคเหนือทั้งภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนล่าง บางท่านบอกว่าก็อาศัยการกรีดยางเอาแต่ว่าไม่อยากให้เด็กนั้นอ่านกุรอานไม่ได้ บางเดือนก็ได้300 บาทบางเดือนก็ไม่ได้ไม่ใช่เด็กคนละ300นะท่านพี่น้องนะจากรวมกันแล้วนะที่ได้คือสอนอัลกุรอานเดือนละประมาณ300 บาท แต่อาศัยอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ตอบแทนให้ริสกีมาจากยาง แต่คนที่ทำงานเดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนท่านพี่น้อง <coughs> มีไหมล่ะที่จะเสียสละน่ะเอาลูกไปเรียนโรงเรียนอย่างอื่นได้แต่เวลาเอาลูกมาเรียนศาสนา <coughs> แทนที่จะเสียสละเงินนั่นให้ครูบ้าง เหมือนครูเป็นคนขอทานอันนี้แหละเขาเรียกว่ารวยแล้วแต่ยังไม่รู้บทบาทของตัวเอง ประการสุดท้ายในหะดีษตัวนี้ท่านพี่น้องครับ วะฮายาตะกะกอบละเมาติกะ ท่านมีชีวิตอยู่นะท่านพี่น้องครับก่อนที่ความตายจะมาถึง ดังนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่นะท่านพี่น้อง เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะตายผมก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้คืนนี้ผมจะตายก็ได้ ถ้าเราคิดอยู่เสมอทำไมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้เราเนี่ยพยายามที่ไปเยี่ยมคนในกุโบร์ ไม่ได้หมายความว่าไปนั่งอ่านกุรอานแล้วก็ไปนั่งอ่านเพื่อที่จะรับ สิ่งตอบแทนนะท่านพี่น้องท่านจะตอบแทนอะไรกันก็ตอบแทนเถอะ แต่ที่ผมพูดตรงนี้คือในหะดีษของท่านนบีก็คือว่าเขาไม่ได้รณรงค์แบบนั้นเขารณรงค์ก็คือว่าโดยเฉพาะที่เป็นซุนนะห์ก็คือเมื่อมีคนตายเนี่ยให้เราไปละหมาด เมื่อละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยผลบุญก็คือให้เราเดินตามมาหยัดไปจนกระทั่งลงหลุมผลบุญได้มากเท่ากับภูเขาอูฮุด ถามว่าถ้าเราดูตรงนี้ถ้าเราแปลในเรื่องของผลบุญ เราก็ต้องการผลบุญแต่เป้าหมายหนึ่งที่หลายๆหะดีษมารวมกันก็คือว่า ท่านนบีต้องการให้เห็นสภาพของคนที่ตายเนี่ย แล้วท่านพี่น้องลองเดินตามไปหลังญาติพี่น้องเขานะ เราก็จะเห็นว่าญาติพี่น้องเนี่ย